สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆนะคะ วันนี้เรามีไอเดียตกแต่งง่ายๆมาฝาก นี่นะคะ เป็นดอกไม้กระดาษ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถเลือกลายกระดาษ หรือแบบของกระดาษได้ตามใจชอบเลย แต่ที่เราจะทำให้ดูวันนี้เราจะใช้กระดาษออริกามิค่ะ ขนาดที่เราใช้กว้าง ห้า เซนติเมตร ยาว สิบ เซนติเมตรค่ะ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็มีกรรไกรนะคะ มีแม็ก แล้วก็กาวสองหน้า หรือใครจะใช้กาวก็ได้ แต่อาจจะใช้เวลาเยอะกว่าหน่อย เพราะต้องรอให้กาวแห้งนะคะ เลือกได้เลย ขั้นแรกเราจะพับกระดาษครึ่งหนึ่งก่อน ให้ได้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วเราก็จะพับครึ่งทั้งสองด้าน เข้ามาหาตรงกลางแบบนี้แล้วก็คลี่ออกค่ะ จากนั้นเราจะพับสองด้านเข้าหากันแบบนี้นะคะ ส่วนด้านข้างที่เหลืออยู่ก็จะพับครึ่งเข้าไปค่ะ ก็จะได้เป็นกระดาษซิกแซกนะคะ ให้ทำเหมือนกันกับอีกด้านหนึ่งด้วยนี่นะคะ จากนั้นเราก็จะพับไว้ด้วยกัน รวมเอาไว้นะคะ เราก็จะพับครึ่งอีกทีหนึ่ง พับครึ่งทั้งสองด้านเลยนะคะเสร็จแล้วก็จะใช้แม็กเย็บตรงกลางค่ะ แล้วเราก็จะค่อยๆคลี่กระดาษออกนะคะ แต่ก่อนที่จะคลี่ออกเนี่ย เราจะใช้กรรไกรตัดตกแต่งซะก่อน เดี๋ยวจะพับครึ่งเลยแล้วกันนะคะ จะได้ตัดทีเดียวได้แล้ว ต่อไปก็จะใช้เทปกาวสองหน้า เพื่อติดทั้งสองด้านเข้าด้วยกันค่ะ จากนั้นลอกเทปออก แล้วก็ค่อยๆจับให้ทั้งสองด้านติดกันนะคะ นี่นะคะ ได้แล้วครึ่งหนึ่ง ให้ทำเหมือนเดิมกับอีกด้านหนึ่งด้วยค่ะ เพียงเท่านี้ดอกไม้ของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ง่ายแล้วสวยมากเลย ตรงนี้เราก็มีกระดาษดอกไม้นะคะ สามดอกด้วยกัน แต่ละดอกก็คนละลายด้วย เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับไอเดีย DIY วันนี้ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไอเดียวันนี้กันหรือเปล่าเอ่ย สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอต่อไปของเราด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ